ดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป pick a card สั้นๆ ในหัวข้อที่ว่า เขาคิดถึงเรามั้ย มีให้เลือกสีตัวเลือก 1 2 3 4 สีเขียว ส้ม ชมพู น้ำเงินนะคะ ก็การดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลยก็ได้ แล้วก็ อาจจะสลับกันระหว่างคุณกับเขาแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อย่อยนะคะ สถานการณ์ในปัจจุบัน เขาคิดถึงเรามั้ย และแนวโน้มในอนาคตของสถานการณ์ใน ของพวกคุณและเขานะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลือกเลยนะคะ กองใดกองหนึ่ง ขอเก็บไพ่ปิ๊บ มาค่ะสำหรับชาวกองสีเขียวมาดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงคุณไหม เอ้ยไม่ใช่ ในสถานการณ์ปัจจุบันของคุณและเขาเนี่ยนะคะ ชาวกองสีเขียว แม่หมอคิดว่าคุณยังดูรักกันดีอยู่นะคะ แม้ว่าอาจจะมีหูเบาจากบุคคลที่3บ้าง อารมณ์แบบไปฟังเพื่อนเขามาแล้วแบบเหมือนไปได้ยินอะไรแบบที่มันดูละเหี่ยแบบ แสลงหูนิดๆหน่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ความรักของคุณกับเขาลดลงแต่อย่างใดนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่ แต่คุณก็คงไม่ได้เก็บมาใส่ใจสักขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะ สถานการณ์ของคุณกับเขาก็ยังดูรักกันดีอยู่ ทีนี้ถามว่าแล้วเขารักคุณ เอ้ยเขาคิดถึงคุณไหมคะ แม่หมอคิดว่าเขาคิดถึงคุณนะ ในกองนี้ค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากๆ และมันมีบางอย่างที่ทำให้เขาต้องคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นปัญหาที่มันเคยจบลงไปแล้ว และมันมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นมาอีก หรือไม่ก็เขากำลังคิดที่จะแก้ไขบางอย่างอยู่นะคะ มันเลยทำให้เขาค่อนข้างคิดมากในความสัมพันธ์นี้ในระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าสถานการณ์แนวโน้มของคุณกับเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ในชาวกองนี้ คุณได้9เหรียญ1ดาบและก็7เหรียญ โอเค สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกกลัวเนี่ย น่าจะเป็นในเรื่องของคนเก่า ไม่ว่าจะของคุณหรือของเขานะคะ ที่อาจจะมีการวนๆเวียนๆกลับมา แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่อนข้างสั่นคลอน เขาเลยค่อนข้างที่จะคิดมากในเรื่องนี้และเป็นห่วงคุณ อาจจะถ้ามันเข้ามาทางเขา เขาก็คงเป็นห่วงว่าคุณจะเก็บไปคิดมากไหม แต่ถ้ามันเข้ามาทางคุณ เขาก็อาจจะแบบมีความระแวงว่าคุณจะกลับไปหาคนเก่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ เตรียมรับมือกับแฟนกับคนเก่าๆในชีวิตของพวกคุณด้วยแล้วกัน เพราะมีแนวโน้มว่าเขาจะกลับเข้ามาและมันกลับเข้ามาในเชิงที่แบบมันต้องการความรักความเมตตาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังบุคคลที่จะกลับเข้ามาหน่อยละกันนะ ทีนี้มาดูกันว่า Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Love yourself first นะคะ ขึ้นมาว่า love yourself first ก็ รักตัวเองนะคะรักตัวเองสักนิดหนึ่ง หรือให้แม่หมออ่านอีกแบบหนึ่งเนี่ยในชาวกองนี้กำลังถามถึงแฟนเก่าหรือเปล่านะคะแฟนเก่าที่แบบอยู่ดีๆมันก็เลิกกันแบบปุบปับฉับพลันนะคะและทีนี้คุณถามว่าแฟนเก่าคุณหรือคนที่คุณถามถึงเนี่ยคิดถึงคุณไหมคือคิดถึงนะคะและเขาก็มีแนวโน้มว่าจะวนกลับมาหาคุณเนี่ยหรือชาวกองนี้แม่หมอคิดว่าน่าจะถามถึงแฟนเก่าด้วยนะคะ ในบางคนที่ถามถึงคนในใจหรือว่าแบบคนที่เป็นคู่น่าจะไปฟังท่อนแรกนะคะส่วนท่อนที่สองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับแฟนเก่าแม่หมอคิดว่าเขาค่อนข้างคิดถึงคุณและมีแนวโน้มว่าอยากจะวนกลับมาหาคุณเหตุผลที่ทำให้วนกลับมาเพื่อที่จะได้แก้ไขในสิ่งที่มันพลาดมันผิดไปอะไรแบบเนี้ยนะคะ และมันขึ้นเป็นหนึ่งดาบแม่หมอคิดว่าคุณจะตัดสินใจกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูกันว่า สีเขียวที่คุณเลือกเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ Don't talk to anyone Don't look at anyone นะคะไม่ต้องคุยกับใครไม่ต้องมองที่ใครเลยนะคะอีกด้านหลังเขาเขียนว่า you need some fucking time alone นะคะบางครั้งคุณอาจจะต้องการที่จะอยู่คนเดียวบ้าง and you know why และคุณก็รู้ว่าทำไมคุณถึงต้องอยากอยู่คนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่กำลังอยู่ในจุดที่กำลังรอคนเก่าหรือถามหาคนเก่าเนี่ยก็ ลองตึกตองดูดีๆนะคะไพ่ใบนี้มันหมายถึงแบบคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคุณหยุดอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรคุณไม่มองใครเพราะอะไรคุณรอคนคนนี้เพื่ออะไรนะคะสำหรับชาวกองที่1ก็ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้ไปต่อที่ชาวกองที่2นะจ๊ะ ค่ะสำหรับชาวกองที่2สีส้มของเรานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะอ่านอันนี้ทีหลังนะมาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาในปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ ทะเลาะกันเหรอจ๊ะในชาวกองเนี้ยมันอาจจะมีการทะเลาะกันและอาจจะมีการแยกทางกันหรือไม่ก็แบบมัน no contact กันเรียบร้อยแล้วคืออาจจะไม่ได้พูดคุยกัน ในปัจจุบันนี้นะคะเพราะมันน่าจะมีคำพูดหรือการกระทำบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้โอเคขนาดนั้นแล้วคุณก็ไม่ได้ชอบกับการที่แบบอยู่ดีๆเขาก็มาเจ้าอารมณ์ใส่หรือแบบมีคำพูดคำจาที่มันเสียดแทงคุณอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม มันเป็น The Hangman แม่หมอคิดว่าเขายังมีความคิดถึงคุณอยู่แต่มันยังอยู่ในระดับที่แบบ ไม่ได้อะไรมากนะคะคิดถึงแต่ก็คงไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้เนาะเพราะอะไรนะเหรอเพราะแม่หมอรู้สึกว่าเขาปล่อยวางแล้วนะ เขาค่อนข้างที่จะปล่อยวางในระดับหนึ่งเขาเลยไม่คิดที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วแล้วเขาคิดว่าต่อให้เขากลับมาคุณเองก็คงไม่กลับไปกับเขาด้วยเช่นกันนะคะทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มในอนาคตของคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ แม่หมอคิดว่าถ้าเขาได้ตึกตองตัวเองดูแล้วจริงๆนะคะ มันจะทำให้เขาเลือกที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เพราะมันยังมีสิ่งที่ค้างคาและเขายังอยากที่จะสานต่ออยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของแบบอยู่ดีๆ มันเลิกแบบปุบปับฉับพลัน ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกไม่โอเค เขาเลยต้องอยากจะกลับมาเพื่อจะ reset ตัวเอง reset mindset ของตัวเองใหม่ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ทีนี้ Romance Angel ขึ้นมาว่า worth waiting for นะคะ การรอคอยมันคุ้มค่าสำหรับคุณนะคะ ทีนี้ไพ่สีส้มของคุณบอกว่าอะไรคะ fuck fear นะคะ ความน่ากลัว แล้วก็ it will lie to your face ใบหน้าของคุณมันดูโกหกมากเลย ขอร้องเถอะ มันทำให้ฉันรู้สึกกลัวนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ หรือสิ่งที่คุณเป็นคนเลือกนะ โอเคสำหรับชาวกอง2เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ชาวกองที่3กันนะคะ มาค่ะสำหรับชาวกองที่3สีชมพูของคุณนะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะ Hangman ยึดติดนะคะ ในชาวกองนี้น่าจะถามถึงคนคุยหรือไม่ก็คนที่คุณแอบชอบที่ยังทำอะไรในความสัมพันธ์มากไม่ค่อยได้ คนที่อาจจะแบบ no contact แต่ก็ยังมีการสอดส่องดูแลคนที่อาจจะไปแอบชอบคนที่อายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้นะคะ มันดู no contact มากเลยแต่ขนาด no contact นะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ายึดติดหรือไม่ก็อันนี้อาจจะเป็นหมายถึงคนเก่าๆในชีวิตคุณก็ได้นะคะ ที่แบบมันไม่ได้คุยกันแล้ว แต่ก็ยังมีการสอดส่องกันอยู่ ทีนี้ถามว่าคนคนนั้นของคุณคิดถึงคุณไหมThe Magician แม่หมอคิดว่าเขาไม่ได้คิดถึงคุณนะคะ เพราะในชีวิตเขาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยตั้งแต่งานเงิน การใช้ชีวิตการเรียนอะไรแบบนี้คือ everything jingle bell ในชีวิตเขามันดูเยอะมากๆ เขาเลยไม่มีเวลาที่จะมาคิดถึงคุณขนาดนั้นนะคะ ทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตของคุณกับเขา คุณได้เป็น5ถ้วย ควีนไม้ และก็3เหรียญ อาจจะมีการพูดคุยแต่มันอาจจะมีการได้กลับมาพูดคุย แต่ก็คุยกันในฐานะของแบบทำอะไรมากไม่ค่อยได้สำหรับคนเก่าอะเอาคนเก่าก่อน คนเก่าเนี่ยได้กลับมาพูดคุยกัน แต่แม่หมอคิดว่าคงไม่ได้กลับไปคบกัน เพราะมันขึ้นเป็น5ถ้วย ซึ่งหมายความว่าความสัมพันธ์นี้สุดท้ายแล้วมันอาจจะโดนเทในที่สุด หรือไม่ก็แบบโดนทิ้งร้างนะคะ ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นคนที่แบบแอบชอบแล้วยังไม่ได้แบบมีคอนแทคต่อกันเนี่ย มันจะมีการพูดคุยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่า มันอาจจะไม่ได้สมหวังซะทีเดียวอะเธอถ้าคุณอยากจะสมหวังให้ได้คุณต้องใช้เวลาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเป็นควีนไม้ซึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้รีบในความสัมพันธ์ และถ้าคุณอยากจะไปกับความสัมพันธ์กับเขาคุณเองก็ห้ามรีบด้วยเช่นกันนะคะไพ่มันขึ้นมาว่า wedding นะคะ this situation inward Involves นะคะ Involves Fairy นั่นแหละก็คือการได้แต่งงานแต่เอาจริงๆในไพ่ใบนี้แม่หมอคิดว่ามันคงไปไม่ถึงการแต่งงานอะ มันน่าจะแบบหมายถึงการที่คุณได้เจอคนคนนี้จากชนชั้นเดียวกันสถานที่เดียวกันหรือการใส่เครื่องแบบคล้ายๆกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีเนี้ย ไพ่ใบนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือ eat your fucking vegetable นะคะก็คือกินผักบ้างขอร้องนะคะกินผักบ้าง Eat some shit made by Mother Nature นะคะ คำพูดมาดูรุนแรงมากเลย Eat some shit นะคะกินสักอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาตินะคะก็ เขาอาจจะแบบอยากจะสื่อว่าดูแลตัวเองสักนิดนึงนะคะดูแลตัวเองสักนิดนึงโทรมเหลือเกินนะช่วงเนี้ยนะอ่ะ จบกันไปสำหรับชาวกอง3ไปดูกันต่อที่ชาวกองที่4กันนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวกองที่4มาดูกันนะคะว่าคนของคุณอยากจะบอกอะไรคุณใน หัวข้อนี้นะคะมาดูกันว่าสถานการณ์ของคุณและเขาในปัจจุบันเป็นยังไงนะคะ โอ้โหชาวกองนี้น่าจะถามถึงคนคุยเก่าแฟนเก่าชัดเจนมากเลยนะคะคนที่จบกันไปแล้วจบไม่สวยด้วยจบแบบเจ็บจัดๆเลยและมันไม่มีแนวโน้มว่าจะได้กลับมารียูเนียนกันอะไรแบบนี้นะคะแต่ยังมีการคิดถึงกันอยู่ออกมาทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะออกแบบเป็นการยอมรับ ความเป็นจริงที่แบบว่าเจ็บปวดอะไรแบบนี้นะคะยังมีความคิดถึงกันอยู่คุณอะยังคิดถึงเขาอยู่คุณเลยเข้ามาดูคลิปนี้นะคะทีนี้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม 50-50 นะคะเขาอาจจะ เอางี้ไอ้ 50-50 อะคือเขาคิดถึงคุณนะคะและเขาไอ้ 50-50 ที่พูดถึงคือเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ดีไหมนะคะเพราะเขาก็ดูจะรอคอยให้คุณเป็นคนกลับเข้าไปแต่คิดว่าคุณก็คงไม่เดินกลับเข้าไปเองเขาก็เลยยังรอดูสถานการณ์อยู่ว่าควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ทีนี้ถามว่าในอนาคตข้างหน้าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงหรือ แม่หมอคิดว่ามันอาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันเมื่อต่างฝ่ายต่างพร้อมแล้วมีการเตรียมตัวหรือแบบเวลาระยะเวลาผ่านไปได้นานพอจนรู้สึกคิดถึงมากพอเลยมีการวนกันกลับมาอะไรแบบนี้นะคะแต่มันก็ยังมีแนวโน้มว่าจะเกิดเป็น3ดาบซึ่งหมายถึงแบบก็ยังมีแนวโน้มว่าอาจจะยังต้องเจ็บปวดกันอยู่หรือยังมีเรื่องให้เจ็บๆทะเลาะกันอีกนะคะ ทีนี้ไพ่ขึ้นว่า passion นะคะการที่จะทำให้คุณกับเขากลับมาได้มันก็คือในเรื่องของ passion แหละมันยังมีบางอย่างที่ยังเคลียร์กันไม่จบ อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูกันว่าไพ่ใบนี้อยากบอกอะไรกับคุณ You got a feeling you're just Can check นะคะ คุณรู้แหละว่าอะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้นะคะ That little voice inside you ถ้านั่นคือเสียงในใจของคุณ ฟังสักนิดหนึ่งและทำมันบ้างนะคะอ่ะจบกันไปสำหรับ 4 กองนะคะ ว่าเขาคิดถึงเราไหมก็เจ็บๆ คันๆ กันไป วันนี้แม่หมอหมดหน้าที่แล้วขอไปตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย